ถ้าจะให้คำตอบก็ต่อเมื่อก่อนหวยออก 3 วัน โอเคไหม
โอเคครับ พ่อยันเฮา พ่อยัน งวดนี้มักตัวใด ในส่วนตัวนี่
มัก 6
มัก 6 พ่อบุญยัง
มัก 8
68
69
69 เก้าใด
คนละมานี่ 52 ออก 51 คิดไปแต่
ยังเฮา เอ้า นัดพี่น้องมึงว่ามื้อใดนี่
ก็ให้คำตอบยังไม่ทันได้ ก่อนหวยออก 3 วัน ให้คำตอบ 3 วัน แต่ 8 กับ 5 มาหนึ่งตัว 8 กับ 5 มาหนึ่ง วิ่งไหนก็ได้ ไม่ผิดหวัง แต่ที่แน่ๆ FC น่ะ คือทยอยส่งดาวรถให้ ส่งไปเรื่อย ส่งไปเรื่อย FC ส่วนตัว 100 คน แต่ FC ที่ในช่องของคนกับช้างนี่ อันนี้ไม่นับนะ อันนี้ไม่รู้ แต่ว่า 8 กับ 5 มาหนึ่งอ่ะ โอเคไหม ก่อนหวยออก 3 วัน
พ่อยันเฮา มั่นใจบ่ตัวนี้ มั่นใจบ่พ่อ
มั่นใจบ่
มั่นใจบ่ เซียนเลขมาปะทะกันนี่ เฮ้อ จะได้ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับ ย้ำว่าเป็นแนวทาง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ รอติดตาม กดไลค์ กดรอ กดพิมพ์ไว้เลยครับผม